สวัสดี ท่านผู้ชม แฟนๆและ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตทุกทุกท่าน และขออนุญาตพาทุกทุกท่านแฟนๆนะครับ ชม พืชมหัศจรรย์ อะไรหนอพืชมหัศจรรย์ หลายท่านอาจจะคิดในใจ หลายท่านรู้แล้วร้องโอ้ แต่ว่าหลายท่านก็ <laughs> อะไรหนออะไรหนออะไรหนออยู่ว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ย ที่ว่าพืชมหัศจรรย์นั่นก็คือนะครับ นี่ไงท่านผู้ชม นี่ไง โอ้ยนึกว่าพี่สัง อีตาหนุ่มสหกรณ์ <laughs> แก่นแท้ละแม่นแหน แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องแหนแหนแหนอืม เขาบ่ได้เอิ้นแหนเขียวเขาเอิ้นว่าแหนแดงว่าซั่น <laughs> ลางคนอ่านว่าแหนแหนแหนว่าซั่นโย เพราะว่าภาษาเขียนเขาเจ้าเขียนว่าสระแอ หอหีบนอหนู ส่วนมากก็สิอ่านว่าแหนนเอ่ออ่านว่าแหนนอ่านว่าแหนว่าซั่น แต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าแหนอ่านว่าแหนได้ท่านผู้ชม <laughs> นี่แหละครับพืชมหัศจรรย์ อืมอีตาหนุ่มสหกรณ์ได้แนวคิด เห็นว่าวับแวมแวมอยู่ตามยูทูบยูทูบตามสวนเพื่อนฝูงหลายผู้หลายคนที่ไปเยี่ยมไปชมมานะครับ ได้ประสบการณ์ตรงนี้มา พอมาเบิ่งคักๆแล้วโอ้ยนะครับ กรมวิชาการเกษตรเพิ่นเว้าเป็นพืชมหัศจรรย์เด้พี่น้อง เออ เข้าท่าซะแล้วว่าซั่น มหัศจรรย์แนวใดอยู่เลี้ยงง่ายขึ้นไวเป็นไวนะครับใหญ่ไวว่าซั่น <laughs> ถ้าไปสิเฮ็ดเป็นธุรกิจนี่ก็ใช้ได้ว่าซั่นหลายสวนหลายพื้นที่ก็เจ้าเฮ็ดเป็นธุรกิจ นะครับพอมีรายได้อยู่ได้ว่าซั่น เห็นเขาเจ้าเว้ากันว่าประมาณเดือนหนึ่งนี่ เฮ็ดพอสมควรนี่นะครับ เดือนละประมาณหมื่น สองหมื่น สามหมื่นพอได้ว่าซั่นรายได้ นะครับ ขายแหน่ <laughs> ขายในบ้านแน่ขายในพื้นที่แน่ส่งไปทั่วประเทศแน่ว่าซั่นเขาเจ้าเว้า อืม แต่ว่าอีตาหนุ่มสหกรณ์มาคิดได้ว่าโอ้ยในเมื่อมันเป็นประโยชน์อย่างนี้มันขายได้แบบนี้ก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดธุรกิจดอก เพราะว่าประโยชน์ของมันนี่มากมายมหาศาลตามกรมวิชาการเกษตรเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย นะครับ พืชแหนแดงชนิดนี้นะครับ สามารถใช้เป็นปุ๋ยใช้เป็นอาหารเลี้ยงสัตว์เลี้ยง นะครับ เป็นปุ๋ยในนาข้าว เลี้ยงสัตว์ทุกชนิด โดยเฉพาะนะครับ ปลาไก่ เป็ดหมูงัวควายว่าซั่น โยผสมให้มันกินว่าซั่น นะครับ หรือว่าเอามาเป็นปุ๋ย ใส่ วัดใส่พืชต่างๆพืชผักสวนครัวลวกกินได้ตลอดจนให้นาตาก้าของเรานะครับสามารถที่จะเอาแหนนี่นะครับ ไปอยู่ในนาข้าว มันเป็นปุ๋ยได้ว่าซั่น นะครับ เป็นปุ๋ย มี เขาเรียกว่าหยังก็มีปุ๋ยยูเรียอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บ่เด้ว่าซั่น อืมเข้าท่าใช้ทดแทน ปุ๋ยได้อีกว่าซั่นแล้วมีประโยชน์พร้อม นี่คือแหนแดงพี่น้องเอ้ย เนี่ย บ้าว่ะย้อยตาลุ่มสะกอนเสเลี้ยงปลาหลายนี่นี่ นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวสิวาดลองเบิ่ง ลองเบิ่งวาดลองเบิ่งรถเพิ่นรถกึบแล้วได้ปลากันเลยนะ นะ พากันมายุ่มย่ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำแล้วได้ปลา เขาจะเอา เอาให้ปลาเอาให้เป็ดเอาให้ไก่เอาให้หมูว่าซั่นโดยเฉพาะผู้เลี้ยงปลาหลายๆนี่ นะครับบ่จำเป็นต้องให้หัวอาหารหลายดอกว่าซั่นเอาห้ำเอา แหนแดงนี่นะครับมา โยนให้เพิ่นกิน เพราะว่าปลาก็มักกิน มักกินพืช โดยเฉพาะแหนแดงนี่นะครับเข้าท่าพี่น้องเอ้ยว่าซั่นเห็นบ่พี่น้อง ปลากำลังมากึบกับกึบกับกึบกับพยายามที่จะลด เรื่องอาหาร เพราะนอกจากอาหารมันทำให้น้ำเสียส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าแหนนี่ครับ กับหำนี่ไข่อยู่ เพราะว่าหำมันก็ทำให้ซ่อย ลูกปลาที่มันออก ที่มันแพร่พันธุ์ออกมาให้ลูกปลาได้กิน นะครับแล้วก็มีแหนนี่แหละพี่น้องเลยนี่ สุดยอดเลย เพราะฉะนั้นนี่คือความตั้งใจนะครับในการเฮ็ด ในการทำแหนแดงครั้งนี้ในการเลี้ยงครั้งนี้ การหลอกการเลี้ยงก็ง่ายเพิ่นเว้า มันบ่ได้มักที่สังมักขี้ตม อืมกับมักขี้งัว <laughs> เอ่ออย่างอื่นนี่คันบ่จำเป็นก็บ่อยากใส่เลยล่ะ บ่สิเป็นน้ำหมกน้ำมักนะครับเอาแค่ขี้งัว กับขี้ตม <laughs> สุดยอดเลยล่ะพี่น้อง นี่คือพืชมหัศจรรย์นะครับ อีตาหนุ่มสะก่อนเฮ็ดไปได้ประมาณห้ามื้อ บางอันก็อาทิตย์หนึ่งเต็มพอดี เอาใส่สองสามกำมือพี่น้องซ้ำนี้นะกระถางซ้ำนี้นะ อันนี้ก็เป็นกระถาง ใช้ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือปลูกต้นไม้ต่างๆ มันบกมันว่างนะครับ ก็เอามาทำ <laughs> บ่ต้องไปหาซื้อใหม่นะครับบางทีเรามีวัสดุ ในเฮือนในซานเฮาเป็นกะละหมกกะละมังเก่า นะครับ เอามาปลูกแหนแดงได้หมด ปลูกคุถังกะละมัง นะครับเนี่ยหรือว่ากระถาง ก็เอามาปลูกนะครับ นี่นะครับเพิ่นเกิดขึ้นแล้วประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อพี่น้อง สามมื้อสี่มื้อนี่ก็ใช้ได้แล้วลางคนเว้าจั่งซั้น มันอยู่ที่ น้ำขี้งัวเพิ่น นะครับ กับน้ำขี้ตมกับขี้ตมกับขี้ดินว่าซั่น นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องได้เบิ่ง พืชมหัศจรรย์พืชมหัศจรรย์ ความ ที่มีกระถากระถางหลาย <laughs> ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับอืม เบิ่งอ้าวพี่น้องเอ๋ยพืชมหัศจรรย์ แหนแดง กระถางปลูก ต้นไม้ปลูกบอนไซ นะครับ มันหลอกเรือมันหลาย วัสดุเหลือใช้วะ มาเฮ็ดอันนี้ก่อนนะว่ามาปลูกแหนแดงนี่ก่อนนะมาเลี้ยงแหนแดงนี่ก่อนนะว่าซั่นพี่น้องนี่ นะครับ นี่ก็ ครบเจ็ดมื้อแล้วพี่น้องนี่ เต็มแล้วนะครับ เลี้ยงอยู่ในแดดเลยเด้นี่พี่น้องแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ลองเบิ่งซั่นดอกว่า โดยโดยหลักแล้วเขาเจ้าก็เอาต้องเอาสแลน หรือว่าเลี้ยงตามชายคาเฮือนซานบ้านซ่อง ตามใต้ต้นไม้นี่ก็ได้นะครับให้ถึกแดดแหน่ครึ่งมือก็ได้ นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ มันสีเขียวมันสีงามเพิ่นเว้า แต่อีตานุ่มฟาดกลางแดดเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันยังบ่มีต้นไม้ <laughs> โยบายกลางแดดโลดนะนี่นะครับเนี่ย นี่ นี่นะครับพี่น้องเต็มอาญะเลย อืม อันนี้โฟม โฟมกล่อง นี่ก็ใช้ได้พี่น้องเลยนี่ อืม นี่ก็ใช้ได้เลยวัสดุเหลือใช้ นี่คือความมหัศจรรย์นะครับ เนี่ย แม่นเบิดล่ะพี่น้อง <laughs> พืชมหัศจรรย์แหนแดง อันนี้ยังบ่ได้ปิดหูเพิ่น นะครับ พืชมหัศจรรย์แหนแดงพี่น้องเอ้ยนี่นี่ เนี่ยกระถางแบบนี้เฮ็ดได้หมดเลยพี่น้องเนี่ย นี่นี่ตัวนี้โอ้โหนี่ พี่น้องเอ้ยนี่ เต็มแล้วพี่น้องจะต้องได้เอา ไป แพร่พันธุ์เอาไปแพร่พันธุ์ไปขยายพันธุ์ เอาไปขยายในการปลูกเลี้ยงแล้ว นะครับส่วนหนึ่งก็เอาไปเลี้ยงปลาโยนให้ปลาไปอย่างที่แหละพี่น้องนี่ เออนี่แหละพี่น้องนี่นี่แม่นปัด ครับผมเนี่ยอยู่ในกระถางนี้ทั้งนั้น แหนแดงแหนแดงกระถางงามๆสี่เหลี่ยมบอนไซนี่ก็เอามาเฮ็ด เลี้ยงแหนแดงเบิ่งกันนะสนุก <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับนี่ แหนแดงนะครับ พี่น้องได้เบิ่งกัน พืชมหัศจรรย์ คุณแหนแดง นะครับ ฮะแน่ใดก็แล้วแต่พี่น้อง ได้ฟังได้เห็นคลิปนี้แล้ว นะครับลดค่าใช้จ่าย นำพืชมหัศจรรย์นี่มาอยู่ในสวน เกษตรผสมผสานของเขาอยู่ในโคกหนองนาอยู่ในเฮือนอยู่ในซาน นะครับ เฮ็ดเกษตรปลูกไม้ดอกไม้ประดับปลูกหยังก็แล้วแต่นะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เอาแหนแดงนี่แหละพี่น้องให้เป็นอาหารป่าอาหาร สัตว์ นะครับหมูเป็ดไก่งัวควายกินได้หมดว่าซั่นเขาเจ้าว่า นะครับ อืมอาจจะผสมอาหารมันจักหน่อย ว่ากันจังซั่นส่วนแรกๆนะครับต่อไปก็สบายแล้วถ้าเราเลี้ยงหลายมันหลายก็ใช้แต่แหนแดงนี่ก็สบายแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นี่คือพืชมหัศจรรย์ แหนแดงนะครับสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ถ่ายทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุขในการทัศนา มีความสุขในการเบิ่ง <laughs> และก็ได้เก็ดเล็กเก็ดน้อยไปผสมผสาน เก็บเกี่ยวเอาสิ่งนี้นะครับไปคิดไปพิจารณาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเฮา ให้มั่นคงให้มั่งคั่งและยั่งยืนสืบไปและสืบไป สำบายดีเด้อครับเด้อ